Cause we didn't save ourselves, it was God as I boast, uh. Look, talking like they know me, they don't know the half. I'm like Owen Hart, mixed inside of Noah's Ark. I had battles in the dark, why you so alarmed? See the battles and the scars, had to go to class. Tamagotchi in my pocket, why you holding off? I had battles in the dark, why you
สวัสดีครับ ร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับ วันนี้เราอยู่กับตัวของ MU-X นะครับ ตัวนี้ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เอ่อ รถป้ายแดงนะครับผมวิ่งมาไม่เยอะมากนะครับ นิดหน่อยนะครับ จอเดิมนะครับ ติดกล้องรอบคันนะครับ สามร้อยหกสิบองศาของ WIIO นะครับ สาม ดี Pro นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ สาม มิตินะครับบางท่านถามว่า สอง มิติต่างกันยังไง สาม มิติต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ลิงก์นี้จะเป็นคลิปกล้อง สอง มิตินะครับ ใน MU-X สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็น สาม มิตินะครับ ความแตกต่างอย่างแรกนะครับ เราใช้ตัวของตัว iDrive นะครับ ในการที่จะ เลือกนะครับ คลิกสวิตช์เลือกนะครับ ตัวอย่างเช่นผมกดนะครับ ภาพจากกล้องรอบคันนะครับ ก็ขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วก็เราก็เลือกมุมผ่านการหมุนวงแหวนนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะหมุนวงแหวนแบบนี้นะครับปึ๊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 บ นะครับ เลือกมุมได้ตามที่ต้องการเลยนะครับผม ซึ่งจะต่างกับตัวรุ่น สอง มิติที่ยังต้องใช้รีโมทอยู่นะครับ ท่านถามว่าเปิดไฟเลี้ยวได้ไหมนะครับ เปิดได้นะครับ แต่ก็จะได้มุมไม่เยอะมากเท่านี้นะฮะ นี่ฮะ เป็นการเลือกมุมนะครับ ผมก็จะไล่อธิบายไปแล้วครับว่าแต่ละมุมใช้ทำงานอย่างไรบ้างนะครับ ทุกครั้งที่มีการสตาร์ทรถนะครับ มุมนี้จะเปิดขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ เราเรียกว่ามุม สาม มิตินะครับ around view นะครับ นี่จะหมุนแบบนี้นะครับ ประมาณ สาม รอบนะครับ ให้เรานะครับเช็คสถานที่รอบข้างนะครับ ว่าเอ้ยแบบ ปลอดภัยหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เราจะเห็นนะครับ มุมฟุตบาทนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเราก็เห็นแล้วฮะ แต่มันเป็นมุมสามมิติถูกไหมฮะ ทีนี้เนี่ยในกรณีที่มันแบบว่าเป็นมุมสามมิติเนี่ยเราต้องการจะแบบเอ้ยให้มันเอ่อ มองมันง่ายขึ้นนะครับ ว่าเราชิดฟุตบาทขนาดไหน เพราะอย่างเงี้ยเราไม่เห็นนะครับ แต่ถ้ามุมนี้เราเห็นนะครับ เพราะนั้นเป็นการมองสองมุมพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้สองมิติ ตัวนี้สามมิตินะครับ ใช่ไหมฮะ แล้วก็เราอยากจะรู้ว่า เอ๊ะล้อหน้าเราชิดฟุตบาทแค่ไหนนะครับ เราเลื่อนมุมมองได้เลยนะครับ มุมมองแรกตรงนี้เป็นกล้องด้านหน้านะครับ มุม wide หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ Panoramic View นะครับ อันนี้มุม wide นะครับ อ่าตัวนี้ซูมกันชนหน้าครับ ตัวนี้เห็นเลยฮะ เห็นไหมฮะ ฟุตบาทอยู่ตรงนี้นะครับ เอามาซูมนะครับ ดึงฝากระโปรงหน้ามาซูมนะครับ มุมนี้นะครับ เป็นกล้องหลังนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ มุม wide นะครับ มุมซูมกันชนหลังนะครับ มุมล้อหน้าซ้ายขวานะครับ ล้อหน้าซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เป็นที่เห็นล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับ อันนี้ซูมไปที่ซูมล้อหน้าซ้ายครับ และซูมล้อหน้าขวาครับผม แล้วก็มีโหมดนะครับตัวนี้ เป็นการบันทึกวิดีโอนะครับกล้องรอบคันนะครับผ่าน ยู เอส บี นะครับมีตั้งแต่วันที่ก่อนตั้งเวลาและหลังตั้งเวลานะครับกดเปิดดูนะครับ play ได้เลยนะครับใช้ตัวเดียวนะครับคลิกได้หมดเลยเลือกได้หมดง่ายมากนะครับ ซึ่ง อ่าเนี่ยฮะเราจะเห็นเลยกล้องบันทึกหน้าบันทึกข้างซ้ายขวานะครับหน้าหลังนะครับ สามารถสั่งได้ด้วยไฟผ่าหมากนะครับ เรียกกล้องได้เลยนะครับ เนี่ยฮะอันนี้เรียกกล้องขึ้นมานะครับอันนี้ปิดกล้องลงไปครับ อ่านะครับ ตัวคลิกวิวนะครับไอได้นะครับแล้วแต่เลือกนะฮะตัวนี้สามารถที่จะติดด้วยกาว สาม เอ็ม นะครับเราไว้ตรงไหนก็ได้ของรถนะครับแปะไว้บนตำแหน่งไหนก็ได้นะครับมันเชื่อมต่อกับตัวกล่องควบคุมนะครับผ่านตัวบลูทูธนะครับระยะไม่เกินสามเมตรนะครับเพราะน้ำอยู่ในรถอยู่แล้วนะครับแต่เราไว้ตรงไหนก็ได้ก็จะเพิ่มความอำนวยสะดวกให้ลูกค้าบางทีบางคนก็ถนัดขวาแล้วก็ติด ไว้ด้านขวานะครับตามคอนโซลช่องแอร์เนี่ยช่องแอร์ได้นะครับเพื่อให้ใกล้มือเราในการที่เราจะ control นะครับแต่โดยทั่วไปส่วนใหญ่ผมจะติดตั้งประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะคำได้เลยจากเกียร์มานี่ได้เลยนะครับลูกค้าสนใจอุปกรณ์แบบนี้นะครับศูนย์ แปด แปดนะครับ สอง แปด หก สาม หนึ่ง แปด เก้านะครับในระหว่างที่เรากำลังอธิบายนี้นะครับเราก็จะ pan นะครับกล้องหน้ากล้องซ้ายกล้องขวานะครับตำแหน่งที่ติดตั้งอยู่ตรงไหนบ้างนะครับก็เรามีติดตั้งกันไปหลายคันแล้วนะครับรถหลายรุ่นก็สามารถ ติดตั้งได้นะครับก็สอบถามกันเข้ามาใต้คลิปได้นะครับรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับศูนย์ แปด แปดนะครับ สอง แปด หก สาม หนึ่ง แปด เก้านะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ